ครับสวัสดี FC ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็เช้านี้นะครับยังอยู่ที่วัด อาสมของหลวงปู่ฤาษีเช่นเคยนะครับผม เช้านี้ตักบาตรนะครับทำพิธีตักบาตรนะครับผม อันนี้ก็เป็น ญาติโยมนะครับที่มารอใส่บาตรนะครับ ขบวนช้างของเราก็ยังอยู่ที่นี่นะครับผม เพื่อรอตักบาตร หลังจากตักบาตรเสร็จพิธีแล้วก็ แยกย้ายกันนะครับ ไปตาม หน้าที่ของ แต่ละเชือกกันต่อไปนะครับผม
รถสิมาลูกถอยรถสักคันลูกถอยรถสักคัน
เยอะเลยเห็นไหม
ตามลูกเดี๋ยวจะพามาพี่มาพี่มันบ่เฮ็ดหยังดอกมันบ่เฮ็ดหยังดอก
เห็นไหม
เราก็รอหลวงปู่อยู่นะครับหลวงปู่
เห็นไหมช้างนะ
ช่วงนี้ก็กำลัง จะเริ่ม ใส่บาตรมาตั้งแต่หัวแถวนะครับนู่นแหละครับผม
ไม่ได้ไปเยี่ยมข้าวหอมที่บางสัน
ญาติโยมวันนี้ก็มากันเยอะนะครับผม
พระพุทธองค์ตรัสว่า
ญาติโยมก็ได้ ทยอยกันใส่บาตรนะครับ
ปิตโร อุพาจริยาติอุจเร อาหุนยาจะปุตตานังปชายะอนุกัมปกา มารดาบิดาเป็นพวงของลูก เทวดาเป็นพระอรหันต์เป็นบุรพาจารย์ นั้น เราได้ลืมตาอ้าปากมองดูโลกเพราะว่าเราทุกคนทุกท่าน
ตอนนี้ปู่ฤาษีท่านก็ได้ เดินให้ญาติโยมใส่บาตรกันนะครับ โดยมีขบวนช้างนะครับผมเดินตามนะครับ นี่พาชัยมงคลของเรานะครับผม เดินตามหลวงปู่นะครับ
ครับ ช่วง ขึ้น ความเริ่มลง นั่นคือจุดสำคัญ ทางของชีวิต
ตามด้วยพายภูผานะครับพายภูผา
ของคำว่า ผู้รู้
วันนี้สองเชือกนะครับพายภูผากับพายชัยมงคลนะครับทำหน้าที่เดินตามปู่นะครับผมบิณฑบาตในเช้านี้
ตอนนี้พระสงฆ์กำลังจะรับ ฉลองศรัทธาพี่น้องเราที่มาจาก ดังนั้นเราเตรียมเตรียมกายเตรียมใจ เพื่อ เราจะได้นำในการของพระปฏิมา ในเวลา
วันนี้ญาติโยมมากันเยอะแยะครับผมมากมายเลยนะครับ
ที่หลวงปู่
ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับส่วนบุญส่วนนี้กุศลนี้ขอให้ FC และท่านผู้ชม ทุกๆท่านจงได้รับผลบุญกัน ทั่วหน้าทั่วตากันทุกๆท่านด้วยนะครับ
ยกมือเลยหัวแม่ เย็นบ่เกียรติ
บรรดาท่านที่ใส่บาตรเสร็จแล้วก็ ให้อาหารกับช้างบ้างแล้วก็ ให้เงินช้างบ้างนะครับ ทางฝั่งโน้นครับเพื่อนๆก็ยืนรอกันอยู่ที่ ท้ายแถวนู้นนะครับ
มาใกล้ๆเลยแม่ เข้าใกล้ๆเลยแม่เข้าจับงานได้ไม่เป็นไร
ครับ หลวงปู่ก็ได้มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ช้างยืนอยู่ที่ จุดสุดท้ายแถวนะครับ ท่านก็ได้ให้อาหารช้างนะครับผม ป้อนอาหารช้างทุกๆเชือก
ไปแล้วได้เงิน
นี่แม่ยืนนี่หนึ่งสอง เออว่างามว่างาม หันหน้ามาหัว
ครับ การตักบาตรวันนี้ก็ เป็นอันว่าเสร็จพิธีเรียบร้อยนะครับผม ปู่ก็ท่านก็เลยเดินทางกลับเข้าสู่อาสมแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องช้างวัฒนธรรมพาชัยมงคล เพื่อเป็นกำลังใจ กับช่องให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ